ฌานที่หนึ่งคือละความคิด ละความคิดที่ไม่ดีนะเรียกว่า อกุศล คือละความ กำหนัดหรือความโลภโกรธหลงได้ คือฌานที่หนึ่งมีความคิดนะแต่ความคิดที่เป็นกุศล ถ้าจะเลื่อนชั้นขึ้นไปเป็นฌานที่สอง คือต้องละอะไรละความคิด ความคิดที่ดีก็ต้องละ ฌานที่สองไม่ปิตินะ พอฌานที่สามนี้ ละปิติ ฌานที่สามไม่มีปิติแต่ฌานที่สามจะมีความสุขสุขมากเลย
อืมครับ
มีความสุขมากหลายคนเข้าไปติดตรงนี้ ถ้าจะเลื่อนชั้นต่อไปต้องละอีกละอะไรละความสุข ถ้าละความสุขได้ที่ จะไปฌานที่สี่ ฌานที่สี่นี้จะไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์จิตจะบริสุทธิ์จิตจะเป็นหนึ่งจิตจะมีพลัง พร้อมที่จะเอาไปใช้งานได้